ทุกความพยายามอาจจะไม่นำพาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากยายลิเตอร์ทั้งสิ้น
เออ ยิง ยิง สวย มา มึงมา มึงมา ไม่นะน้อง ยายอย่าเพิ่งตาย ผมต้องใช้ยายเข้าเบิร์ดอยู่ ยิง ยิง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ยิง โอ้โห แม่งมึงโยนใส่มีตัวเยอะแยะเลือดตั้งเยอะตั้งแยะมึงไปโยนใส่ลิเตอร์ไอเวน ใช่ใช่ต้องยิงลูกบอลอย่างน้อยสามลูกอ่ะอย่างน้อยสามลูก
Two thousand years later.
เอาใจช่วยครับพี่โจขอบคุณมากครับคุณโก้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจคุณ มิคาเอลด้วยนะครับผมอ่านว่ามิคาเอลปะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมาก ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่สัญญาว่าจะผ่านวันนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานอยู่นะวันวันนี้ผมต้องนอนเช้าขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมผมมีทำงานนอกสถานที่อยู่ ยังมีอยู่ขาวๆเล็กๆอ่ะคุณทุพิกาจะเอาทฤษฎีหลอดดำอีกแล้วเหรอ จะหลอดดำทุกครั้งไม่ได้นะ ไอ้คำว่าหลอดดำนี่มันจะหลอดดำทุกครั้งไม่ได้นะคุณ พรุ่งนี้พี่ทำโมลิกี่ดาวก็ ไม่น่า โอเคสวยมาก พรุ่งนี้ผมน่าจะเปิดเอาตัวเดียวไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมผมไม่ได้เติมเพิ่มด้วย แต่ว่าน่าจะมีคุณกรณ์กับคนอื่นมาให้ผมเปิดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาเขาจะอ่ามาให้ผมเปิดไหมนะผมก็ อ่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม สวยสวยสวย phase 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 อ่า phase สาม phase สามเลี้ยงปีก phase สามเลี้ยงปีก เอ้ย อู้ปีกเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงก่อน ซ่อน ซ่อน วัก ทุกคนยิง สวย ทุกคนยิงสวย สวยมากมาอย่างดี ยายยังมีบังเกอร์ ยายยังมีบังเกอร์ ยายหลบไว้ ยายหลบ ยาย stun ลงมาหัวระเบิดยิงปีก โอเค ยิงปีก ปีกขวาก่อนครึ่งหนึ่งปีกขวาก่อนเฮมดึงเลือดเอ้าไม่ใช่เฮมนี่หว่า ยิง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 ตรงกลางมันยิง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 ตรงกลางมัน ยิงตรงกลางมันยิงตรงกลางมึงตายมึงตายมึงมึงตายอีกเจ็ดวิเฮ้ยมึงมุดทำไมเล่าเฮ้ยมึงลุกขึ้นมาก่อน
It was at this moment that he knew.
โอ้โห กูนึกว่าไม่ทันแล้ว กูนึกว่าไม่ทันแล้วมึงบูทนานเกิน โอ้ my god อ่า กูนึกว่าไม่ทันแล้วโอ้โหใจคือผมพูดตรงๆนะใจผมแบบแม่งไม่ได้แล้วอ่ะเอาจริง ไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่าเลือด เลือดอ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้หนึ่งวิมันจะยิงได้อ่ะผมผมไม่รู้สึกว่ายิงได้เลยอ่ะ อ่า คือต้องเข้าให้ smooth เหมือนเมื่อกี้เข้าแบบ phase สาม phase สามตอนบินปุ๊บคือยิงหนึ่งนัดปีกแตกพอ warp ยิงหนึ่งนัดปีกแตก แล้วก็ standby ซี เช็คพลังก่อนเช็คพลัง เช็คพลังก็ทีมที่ผมใช้ผ่านก็เป็นห้าตัวนี้นะตัว core ก็น่าจะเป็นลิเตอร์ กับสกาเลตนอกนั้นก็คือเป็น damage หมดเลยนะเฮมเอามาดึงเลือดเพิ่มคี เอามาดึงเลือดเพิ่มคีนะแล้วก็เน้นเน้นเรื่องเลี้ยงเลี้ยงบังเกอร์เอาเฮมไว้ใช้ดึงเลือดเผื่อบางทีเราออกมาจากบังเกอร์รับรับลูกขนุนของบอสอะไรพวกนี้นะ สกาเก้าเจ็ดสองสี่ของมีตามนี้ skill เป็นห้าห้าห้า เดรกเป็นสี่สี่สี่ ของก็บวกตามนี้ เก้าพันสี่ ลิตเตอร์ ลิตเตอร์ของตามนี้ พลัง เก้าพันเอ็ด ลิตเตอร์ up ห้าสี่ห้านะ แล้วก็ลูปี้ลูปี้ เก้าพันเอ็ด เหมือนกัน up สี่สี่สี่ลูลูปี้นี่คือเอามาเป็นเพิ่ม damage ไม่ได้ตีบวกของด้วย หมดยังแล้วก็เฮม เฮมใส่ตามนี้เฮมเป็นสี่สี่สี่ พลัง แปดพันเจ็ดร้อย เฮมนี้พลังอ่อนสุดในทีมละ ทีมที่ใช้นะ สี่ หมื่นหก เทมเอามาดึงเลือดแล้วก็เพิ่ม คือเอามาให้เพื่อนยืนได้อะให้มีเลือดไว้เทรดด้วยอืมประมาณนี้นะ
โอเคนี่ก็เป็นไฮไลท์ที่ผมสู้บอสอ่าโมเดเนียด่าน สิบสามขีดยี่สิบสี่ นะครับ ผมใช้พลังไต่มาตั้งแต่พลัง สี่หมื่นห้าพัน จนถึง สี่หมื่นหกพัน นะ ใช้เวลาผ่านประมาณ ใช้เวลาเล่นประมาณ สอง วันเลยนะ เวลารวมที่แบบเราผมเวียนว่ายตายเกิดกับน้องเนี่ยก็ประมาณ หกชั่วโมงยี่สิบนาทีนะ เท่าที่ผมจับเวลานะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าสนุกดีนะ แล้วก็ค่อนข้างท้าทายด้วยนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะฝืนในเรื่องของพลังนะ เพราะส่วนใหญ่เขาแนะนำทีมที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันมีคนที่เคยผ่านประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ผมก็เลยอยากจะลองมางัดดูนะ เพราะว่าผมมีทีมที่ค่อนข้างโอเคด้วย แล้วก็เราอยากจะลองเล่นโหมด hard ดูนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากจะลองเล่นสู้บอสตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนถ้าใครอยากจะลองงัดกับน้องดูโดยที่ค่าพลังน้อยเหมือนผมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปไกด์ให้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าใครรอคลิปอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไกด์สู้โมเดเนียให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ